เดี๋ยวผมถ่าย เอามาเราละ
สถานการณ์นะครับที่ช่วยเหลือนะครับ
ใครเลยนะครับ กล้าไหมครับ วันนี้จะเคลียร์ให้หมดเลยครับ โอ้
13 เมษายนครับเวลา
อ่างไหมอ่างไหม
สถานการณ์นะครับตอนนี้นะครับ ก็คาดว่าวันนี้ทั้งวันนะครับก็การรื้อถอน ที่หักพัง
นายกไปไหนครับ
ก็
แต่คือเราจะนี่ไปทีนึง อยู่แต่ต้องมองเราติดมาครับมันเสีย ดีมาวันนึงถ้าเป็นเมื่อคืนนี่คนนะมีคนน่ะ
ตอนนั้นเนี่ยปืนน่ะมันยังลงขี้ดินครับ
ทำประจำนี่ก็ดีกว่านะนี่เวลา
ก็นั่น
ตอนนี้เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาโดยท่านอัครพงษ์เผาก็มอบหมายให้ผมนะครับแล้วก็ทางเทศบาลวันนี้เรามาช่วยกันเราจะเคลียร์พื้นที่กันครับวันนี้เราจะเอาโครงสร้างเหล็กที่มาทับบ้านออกให้หมดกันนะครับแต่ปัญหาติดอยู่ที่ว่าตอนนี้โครงสร้างที่ใหญ่เราไม่สามารถรถเครนดึงได้เพราะพื้นที่จำกัดเราก็ต้องตัด เหล็กออกเป็นส่วนๆแล้วก็เพื่อจะดึงออกเพื่อจะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดครับแล้วก็ทางเทศบาลเมืองและก็อบจ.พะเยาก็ตอนนี้ได้สำรวจความเสียหายแล้วจะช่วยกันเบื้องต้นครับช่วยกันซ่อมแซมต่อไปครับตามกฎระเบียบนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ทางขอบคุณท่านทางเทศบาลอบจ.แล้วก็ทางจังหวัดทหารบกพะเยาครับมทบ34ครับวันนี้ท่านรองท่านก็มาอำนวยการช่วยเหลือพร้อมกับพวกเราครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับชาวพะเยาก็ไม่ทิ้งกันนะครับ